เหมือนไม่ได้เจอกันมาหนึ่งปีครับ ก็ต้อนรับน้องเขาดีหน่อยนะครับ น้องเป็นยังไงบ้าง
นี่
คิดถึง
เพราะเราแต่งหน้าเนาะ ที่หลังได้เหรอคุณ
นี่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  นี่ ซุมือนี่ถือตีดูเด้ตีอย่างเดียว
น้องเป็นไงบ้างอยู่คนเดียวหลายวัน
คิดถึง
นะคะ เสร็จแล้วแล้วที่ไหนไม่รู้ไม่รู้จะรับรอง
เหมือนตอนนี้ใช่ไหมที่มาแอบอะไร ไม่ได้เจอน้องนานก็ ต้อนรับ จัดหนักนิดนึงนะครับ เลี้ยงข้าวนี่เห็นไหม
โอ้ยมันบังกล้องไหมคะ
ไม่ บางคนแบบว่าอยากขิงมูเด้ คือดูไลฟ์สดแต่ไม่ไปบอกคนอื่นนะ
เออ
บอบไปบอกคนอื่นใน เฟซบุ๊ก เด้
เออ
แล้วก็พอไลฟ์จบเนี่ยค่อยไปขิงทีหลัง
ขิงทำไมมู่จอย ต้องไปขิงดอก คือพ่อใหญ่บอยหลาย
เอา
พ่อใหญ่บอยแล้วมักขิง เต็งอิ่มยัง
กินแตงไหม เองกินแตงไหม คนคุยทาง ไอ จี ย่านเจ้านี้ผู้เบาทางไอจี
พี่ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ว่าแอนจะทำอะไรทุกคนก็รู้ทุกคนก็เห็นเพราะฉะนั้นทุกคนเป็นหูเป็นตาพี่อยู่แล้ว
ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ
แล้วแอนจะทำทำไมเออนั่นแหละแอนจะทำทำไมก่อน แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่า คือเราเราอยู่ตรงนี้คือเราเราเลือกแล้วเราอยู่กับตรงนี้แล้วเราไม่ได้แบบ ทุกคนอย่าไปหวั่นไหวกับคอมเมนต์นะบางทีคอมเมนต์แบบเขาแบบไม่รู้ว่าเป็นใครคอมเมนต์แบบชวนเชื่อไหม แอนจังสันจังสี่คือแบบบางทีอ่ะเราต้องเชื่อใจกันดิ แม้กระทั่งคนกันเองเนี่ยมันต้องเชื่อใจกัน
โอ้ยก็เชื่อใจแหละแต่มันความหึงมันก็ห้ามไม่ได้หรอก อยู่ทางบ้านเขาจะแบบหึงผัวเพื่อนแหละ อุ้ย <laughs> ไม่ บอบอบอได้อันบอได้อีกอย่างเดียวแต่คือก็คือดื่มแหละตอนนี้คือกินเบียร์ สองแก้ว
หนูแชร์ในไลน์
ตอนรับตอนรับอันน้องเขานะครับน้องเขาแบบบอได้เจอกันโดนแล้วนะครับมื้อนี้ก็เลยตอนรับแน่นิดหน่อย แต่ว่ารำคาญเหรอมูดเงียบเหรอ
เออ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 นั่น
มูดเงียบเตะ
นั่น นั่น
รำคาญเหรอไม่มันไม่ได้ใช่ไหม
นั่น คุณน่ะ น่ะ คันในบอกคันในบอกแต่ว่าเป็นแต่ตั้งบอก อื่นจะอยู่เมืองสองเตะ
กินโลดฉลองเมียมาหา ค่อยเปิดห้องสี่พันหมุนเด้อมื้อนี้ค่อยบอกเลย
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันที่เวทีค่ะ
ค่อยเก็บหอมรอมริบเอาติปหน้าเวทีมื้อคืนนี่มาเปิดห้อง ต้อนรับ
โอ้ยใส่แน
ต้อนรับน้อ่ง
ค่ะใส่แน่เงินนั่นใส่แน่ค่ะก็ลองลองเถอะ
พี่บอยการละครมานะ